เจอไหมพี่กระเป๋าอ่ะ
อยู่ตรงไหนอะ
อ่าฮะมันอยู่ตรง
โอ้ลืมกดอัดดีนะเพิ่งกด
มันมีไอ้ตรงกล่องเยอะๆใช่ไหม มันจะอยู่ตรงต้นหญ้า
ต้นหญ้า
เดี๋ยวหนูขยายให้ใหม่ เออมันจะอยู่
เออโดนยิงโดนยิง
ข้างๆรั้ว โดนยิง
ไหนอยู่ไหนพี่ม่อน
โดนยิงอยู่ไหน
ไอ้เชี่ยเอ้ย เจ็บเสียงด้วย
วิ่งไปหาวิ่งไปหาเดี๋ยว
ไม่ต้อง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 มาไม่ต้องมาเดี๋ยวพี่หนี อันตรายอันตรายเดี๋ยวจะตายหมด
ตีนี้เป็นตีที่ได้รถช้า
เฮ้ย
ขอยา
ที่สุดเลยเนี่ย
ขอยา
ได้แข่งรอบสองได้เลย
เอา
ขอยา
เมาเร็ว เมาเมา
อยู่เนี่ย
ชิบหายแล้วกูจะได้รถไหมเนี่ยทีนี้รถกูเสียแล้วไปเอารถไม่ได้แล้ว
ค่ะ
มึงทำไมไม่ไปยิงกันอยู่นู้นมายิงอะไรนี่รถแล้วอยู่ไหนนิวขี่แม่งเครื่องบินเลยไหมเนี่ย
เราอยู่นี่
เครื่องบินไม่มีคะแนน
โอเคโอเคไว้นั่นจอดไว้นั่นจอด
ให้หนูไปรับเปล่า
เครื่องบินไม่มีคะแนน
จอดไว้นั่นจอดไว้นั่น <laughs> โอเคโอเค
เฮ้ยร
เดี๋ยวเราขี่วนไปทางสุสาน
ถมันมีอีกคันหนึ่งปะ
อีเราไปคันเดียวก็ได้แล้วก็ที่หนึ่งเราก็คูณสองเหมือนกันแหละ
<laughs> เฮ้ยมันก็นะผมนะอันนั้นอ่ะเฮ้ยลดได้2คะแนนคูณ2ก็ได้4ก็เท่าผม ยังไม่นับป่า
ไหนรถไหนรถกระบะเหรอ
ใช่
ไม่เอาเดี๋ยวก็ไปค่อยไปหามอไซค์ดินั่นไงยากระเป๋าก็ยัง
รถมา เนี่ยเราจะไปเอามอเตอร์ไซค์ แต่เราหา
เดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวดูของปลา
มอเตอร์ไซค์ไม่เจอนะตอน
เฮ้ยให้มันเหลือ
ชายก่อน
นี้
ให้มันเหลือน้อยๆก่อนให้มันเหลือคนน้อยๆก่อนค่อยไปหามอไซค์
อ๋อปลาชายขาดการ์ตูนนี่ ปลาชายการ์ตูนยังไม่พร้อมนี่เดี๋ยวทักการ์ตูนก่อน ก็เดี๋ยวเอาตั้มหรือพลอยลงก็ได้
ใช่ใช่
เดี๋ยวม่อนจับฉลากแล้วกันจะตั้มหรือพลอยลงทีม7กับทีม2อ่ะเฮ้ยทีม2นี่ขาด2คนเลยมีกุ้งคนเดียว
ทีมเจ็ดมีใครบ้างอ่ะ อ๋อ
เดี๋ยวค่อยเอาไปคิดกันอะเล่นเกม
ทีมสองมีกุ้งคนเดียว
แข่งไปก่อน แข่งไปก่อนแข่งไปก่อน
มีกุ้งคนเดียวขาดหรือ อะไร
เหลือกุ้งคนเดียว
อ้าวแล้วอีกสองคนไปไหน
แล้วก็มีตั้มพลอยเข้าตี้ได้แล้วแสดงว่าอ๋อถ้างั้นก็ไอ้นี่ เดี๋ยวเอากุ้งมาไว้ทีม8ก็ได้
โอ้ยเหลือเยอะจังวะมึงเล่นแรงเปล่าวะเนี่ย
เออมันไม่ยิงกันเลยนะจริงๆนะเนี่ย
ของทีมไปแค่ตามการ์ตูนเท่านั้นเอง
พอเรามาแข่งอาทิตย์นะ
เฮ้ย เหลือ15ตัวแล้ว
15เราก็ยังไม่ได้ทีมที่ห้าป่ะ
หักไล่กัน
ใช่พี่ยังไม่ติดยังไม่ติด
นี่เรายังไม่ได้รถเลยเราจะตายกันแล้วเนี่ย
อมรขึ้นรถอมร กินเห็ดกินเห็ดกินเห็ด อมรกินเห็ด
ไหน
โอ้ย
โอ้ย
มอนเล่นอะไรนะมันจี้จัง
กระโดดแบบนี้ตายนี่กระโดด
โอ้ยเจอคนเจอคนโอ้ยวิ่งหนีก่อน
อ้าว
สองตัวเลย
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่มันวิ่งไปทางนู้นละวิ่งอ้อมตรงนี้ก่อน อืม
โอ้ยขับรถ
รถพัง
ใครขับ
มันวิ่งอ้อมไปฝั่ง ฝั่งฝั่งลงเก็บเครื่องบินละ แต่หนูจะวิ่งอ้อมนั่นน่ะมันวิ่งตามที่พี่ไปนั่นแหละ วิ่งขึ้น
นั่นไงม่อนเห็นยังเห็นยัง
สองคนน่ะเห็นวิ่งไปสองคนน่ะ
อยู่ด้านบนเลยก่อนเลยม่อน ยิงลงมาเลย
เอ้ยทำไมไม่ตายวะ
ไปขึ้นมาสิ
มันอยู่ไหนวะพี่
มันโยนสิ ยังไงยังไง สองสามตัวอยู่นี้
ไม่กลับไม่กลับกลับไม่ได้มันเยอะเดี๋ยวมันยิงรถพัง
พออย่าเข้ามาก่อนนะ
โอเค
โอ้ยเหี้ยจะตายหนีก่อน
อมรรถอมร
ฮะ
รถ
คันนี้ได้1 คะแนนนะครับ โอเคพี่บาสไม่ออน เดี๋ยวหาคนอื่น เล่นแทนพี่บาสก็ได้
เอ้า
อมรตั้งให้พอตั้งให้พอ เรียบร้อยหมด
ไม่มีไอ้วอไม่มีไอ้วอ
อมรล้ม
ไอ้ยา
อมรตายหนึ่ง
แต่แล้วเหลือฉันคนเดียว
ว้า
อ้าวเหลือนิวคนเดียว
เอ้ย
ขับรถ1 คะแนนด้วย
เดี๋ยวดิใจเย็นอย่าเพิ่งเจอใคร
มีรถขี่ตามอยู่เนียววนเลยนั่นไง ชนมัน สองตัว
อุ้ยแม่งติดหลังเขา
อุ้ยเอ้ย
เจอไอวอล
ถอยหลังถอยหลังขับถอยหลัง
โอ้
ขับถอยหลังให้สุด
ย ไม่ชิบหาย
อย่าให้มิดถอยหลังให้มิด
เอ้ยตายค่ะ
เรียบร้อยอ้าว ตายไม่โดดลงรถอ่ะ
โอ้ยกำลังออกไม่ทัน ออกไม่ทัน โอ้ย
โอ้ยไม่น่าวนกลับมาเลยว่ะ
มีชีวิตรันทด
โอ้ยไม่ได้แต้มนะครับรอบนี้
ไม่เป็นไรเรายังมีโอกาสอีกรอบนึง
โอเค
เอ้ยอุ้ยได้ทีมที่ห้าพอดีเลย